ฮือฮาไทม์ไลน์รัก แตงกวาเอถึงวันหย่าก่อนเป็นทอม ไม่เกี่ยวพญานาค เรามาย้อนไทม์ไลน์ชีวิตรักของแตงกวาอดีตภรรยาของเอพศินที่สร้างความฮือฮาในวงการบันเทิงกันหน่อยครับกับการประกาศตัวเป็นทอม สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับวงการบันเทิงครับหลังจากแตงกวาจิราพร อดีตภรรยาของนักแสดงชื่อดังครับอย่างเอพศินเรืองวุฒิ ประกาศสถานะหัวใจตอนนี้เปลี่ยนเป็นสาวหล่อไปแล้ว ส่วนความสัมพันธ์กับเอพศินกลับมาอยู่บ้านเดียวกันในฐานะพี่ชายและน้องสาวเท่านั้นเพื่อทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ให้กับลูกชายอย่างน้องเลโก้วัย5 ขวบวันนี้ครับเราจะมาล้วงลึกไทม์ไลน์ชีวิตรักของสาวหล่อที่กำลังเป็นกระแสฮอตที่สุดในตอนนี้ครับอย่างแตงกวาจิราพร เธอนั้นครับเกิดวันที่ 30 เมษายน 2539 ปัจจุบันครับเธออายุ 24 ปีเป็นดีกรีนักศึกษาผู้ช่วยพยาบาลซึ่งตอนนี้นะครับสถานะของเธอโสดสนิทครับชีวิตรักของเธอนั้นครับพบรักกับนักแสดงหนุ่มอย่างเอพศินในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องหนึ่งโดยตอนนั้นเธอเป็นแค่นักแสดงตัวประกอบแต่โดยภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวนะครับประสบปัญหาทางการเงินบางอย่างจนต้องพับโปรเจกต์กลางคันแต่กลับสวนทางกับมิตรภาพของทั้งคู่ที่งอกงามขึ้นมา จากคำว่าเพื่อนเปลี่ยนมาเป็นแฟน ช่วงเดือนกรกฎาคม 2558 นะครับทำเอาวงการบันเทิงถึงกับตะลึงหนัก เมื่อหนุ่มเอพศินนั้นครับขณะนั้นเป็นดาวร้ายของช่อง 3 ประกาศมีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อแตงกวาจิราพร สาวสวยน่ารักอายุห่างกัน 22 ปี พร้อมกับจัดเซอร์ไพรส์รอบ 2 ประกาศเป็นคุณพ่อด้วยเพราะตอนนี้ภรรยากำลังอุ้มท้องน้องเลโก้เจ้าพญา และจดทะเบียนสมรสกับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยไม่แคร์ว่าใครจะมองว่าท้องก่อนแต่งเพราะส่วนตัวก็ไม่เคยปิดเรื่องนี้แต่ก็ไม่ต้องการเปิดตัวอะไรมากมายจากนั้นปี 2562 กลับมามีข่าวซุบซิบออกมาครับว่าเอพศินนั้นได้เลิกรากับภรรยาอย่างแตงกวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสาเหตุนะครับก็มาจากฝ่ายชายมีสาวคนใหม่นั่นเอง ก่อนเอครับไม่รอช้าออกมาให้สัมภาษณ์แบบช็อกโลกว่า ยอมรับเลิกกับภรรยาจริง แต่มูลเหตุนั้นมาจากความเชื่อเรื่องพญานาคที่ตอนนี้ตนกำลังจะสร้างบุญใหญ่เหรียญวิบากกรรมนาคราชจึงจำเป็นต้องเลิกกันเพื่อแก้เคล็ดเท่านั้น ก็ดูเหมือนว่าประเด็นการเลิกรากับอดีตภรรยานะครับจะผ่านไปด้วยดี กลับมีงานเข้ามาให้เอขึ้นมาอีกครับ เมื่อในโลกโซเชียลนะครับปล่อยภาพ IG Story ของสาวปริศนาคนหนึ่ง โดยในภาพครับดันมีเอพศินกำลังเป่าผมให้ผู้หญิงคนดังกล่าว จนโลกโซเชียลนะครับกลับมาร้อนระอุวิจารณ์ยับว่าสาวคนนี้เป็นมือที่3หรือเปล่า พร้อมกับประจวบกับแตงกวานะครับโพสต์ข้อความชวนสงสัยว่ายินดีด้วยสวยดี ก่อนเอนะครับกับแตงกวาออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งสยบข่าวเมาครับว่าสาวในภาพไม่ใช่มือที่3ซึ่งสาเหตุที่เลิกลากันมาจากทัศนคติที่ไม่ตรงกันและที่ผ่านมานั้นฝ่ายชายไม่เคยนอกใจ ล่าสุดนั้นกลับมามีเรื่องฮือฮาสนั่นวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อมีภาพเอพศินกับแตงกวาจิราพรอดีตภรรยาอยู่บ้านเดียวกัน ทำให้หลายคนนะครับสงสัยว่าทั้งคู่รีเทิร์นรักกันหรือเปล่า ซึ่งสาวแตงกวาเองครับชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมว่าเราสองคนอยู่ในฐานะพ่อและแม่ของลูกชาย เป็นเพื่อนตายกันไปแล้ว พร้อมกับปรับลุคจากสาวสวยผมยาว มาหั่นผมสั้นลุคสุดเท่ และแต่งตัวทะมัดทะแมงขึ้น พร้อมประกาศตอนนี้เธอกลายเป็นสาวหล่อไปแล้วจ้า แต่งานนี้ครับก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอเป็นทอมปลอมบ้าง เป็นทอมเพื่อประชดชีวิตคู่ที่ล้มเหลวบ้าง ในขณะเดียวกันครับก็มีหลายคนมองว่ารสนิยมทางเพศเป็นเรื่องหลากหลาย ละเอียดอ่อนจะมาตัดสินใจว่าใครจริงใครปลอมไม่ได้ และบางกลุ่มนะครับเข้ามาแสดงความยินดีกับแตงกวา ที่สามารถค้นพบตัวเองและกล้าเดินออกมาพูดกับสังคมในสิ่งที่เธอเป็น แต่ที่แน่ๆนะครับที่หล่อกว่าเอพศินตอนนี้ ก็คืออดีตภรรยาอย่างแตงกวานั่นเอง ที่ตอนนี้สาวน้อยสาวใหญ่นะครับถึงกับใจละลายกับความหล่อระดับโอปป้ากันเลยทีเดียวครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ